สีสวยมากเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อนะคะ ใช้ซิ่นตีนจกในการตัดเย็บนะคะ เป็นเอกลักษณ์อำเภอน้ำปาด สวยมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เสื้อเป็นงานผ้าฝ้ายทอมือแท้ 100% นะคะ สภาพสวยงามอย่างที่เห็นตามคลิปวิดีโอเลยค่ะ นี่เลย หน้าอกตัวนี้นะคะ ได้ประมาณ 37อะค่ะ ประมาณ 36 37 เนาะ ประมาณนั้นนะคะ หน้าอก 36 37 นะคะ แล้วก็ต่อมาด้วยผ้าถุง ผ้าถุงเนี่ยเป็นงานทอมือแท้ 100% นะคะ ผ้าถุงทอมือแท้ 100% เหมือนกัน ก็คือเสื้อและผ้าถุงมีกระเป๋าล้วงตรงนี้ด้วยนะคะ สวยงามมากและดูดีมากๆเลย และอยากให้ดูรายละเอียด รายละเอียดของเขาสวยมากเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นลายลวดลายที่เป็นลายตัว S หรือว่าที่เขาเรียกลายขอนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีลายอย่างเงี้ยค่ะ ลายสวยมากเนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นมันเป็นตัว S ไหมคะ เนี่ยค่ะ นี่คือจก เนี่ยค่ะ แล้วก็จกอย่างนี้ด้วย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ สวยมากเลยรายละเอียดนะคะ เสื้อตัวนี้สวยมาก ใส่เข้าวัดทำบุญสวยๆนะคะ กระดุมงดงามมากเลย ใหม่เอี่ยมนะคะ สภาพถือว่าดีมากๆ และยังเป็นผ้าที่แบบเป็นงานทอสลับอะค่ะ ดูสิคะ นะคะ มีทั้งจก มีทั้งขิดนะคะ สวยมากๆเลย แล้วดูผ้าถุง ผ้าถุงเนี่ยนุ่มมากนะคะ นุ่มหอมมากๆเลยนะคะ เป็นผ้าที่แบบมีความนุ่มนะคะ ผ้าฝ้ายทอมือแท้ 100% การันตีนะคะ จากร้านเช่าชุดคุณมนหัวหินหรือห้องเสื้อสุภัสสรนะคะ ดูเลยสวยมากๆ แค่เสื้อเนี่ยก็กินขาดแล้ว แล้ววันนี้มนปล่อยให้ราคาถูกมากๆเลยนะคะ ทั้งชุดนี้นะคะ ทั้งชุดนี้คิดอยู่ที่ 399 บาท ฟังนะคะ 399 บาท จัดส่งให้ฟรีไปเลยค่ะนะคะ ผ้าถุงเป็นผ้าถุงเย็บสำเร็จรูปนะคะ เย็บสำเร็จรูป เอวเนี่ยค่ะ เอาไปนุ่งได้เลยได้ถึง 40 กว่าๆอย่างเงี้ยค่ะ เป็นผ้าถุงเย็บสำเร็จรูป ส่วนเสื้อเนี่ยขอคนอกไม่เกิน 37 นะคะ สนใจติดต่อมาได้ที่เพจมนตรามหารานีนะคะ ชุดนี้รวมค่าจัดส่งให้แล้ว สวยมากๆ ได้ทั้งเสื้อ ได้ทั้งผ้าถุง ขอบคุณมากค่ะ